คูลดาวน์ฉันเร็วกว่าหนึ่งร้อยล้านจุด บทที่เจ็ดสิบเอ็ด ดัชนีแห่งการทำลายล้าง เมื่อคิดเช่นนั้น เขาจึงไม่คิดที่จะขอความยินยอมจากชายชรา เห็นมู่เฉินโน้มตัวลงอย่างช้าๆ ยื่นมือขวาออกมาราวกับสายฟ้าแลบ และกดฝ่ามือลงบนบาดแผลของเด็กหญิงตัวน้อยอย่างรวดเร็ว เปิดใช้งานทักษะฟื้นฟูระดับรอง คุณทำอะไรนะ การเคลื่อนไหวของมู่เฉินในเวลานี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากเกิดข้อสงสัยมากมายในทันที ในเวลานั้น ชายชราพบว่ามีเด็กหนุ่มแปลกหน้าอยู่ข้างๆเขา และเด็กหนุ่มผู้นั้นวางมือบนบาดแผลของหลานสาวของเขาอยู่ ชายชราเบิ่งดวงตาของเขาด้วยความโมโห พูดว่า คุณกำลังจะทำอะไร ชายชราคำรามใส่มู่เฉินเหมือนสิงโตที่กำลังโกรธเกรี้ยว และยื่นมือออกเพื่อผลักเขาออกไป ร่างของมู่เฉินถลันหลบอย่างคล่องแคล่วว่องไว เขารีบลุกขึ้นยืนและก้าวถอยหลัง ทิ้งชายชราให้สัมผัสถูกอากาศที่ว่างเปล่า นักศึกษาแพทย์ปีสี่ผู้นั้นลุกขึ้น ยืนวิพากษ์วิจารณ์เสียงดัง คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำเมื่อครู่มีผลอย่างไร พฤติกรรมของคุณมีแนวโน้มว่าจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บระดับสอง ส่งผลให้เด็กหญิงที่น่าสงสารคนนี้พิการถาวร ตอนนี้ที่เขากล้ายืนขึ้นมา แค่พยายามปัดความรับผิดชอบ พูดสั้นๆได้คำเดียวว่าความผิดทั้งหมดเกิดจากมู่เฉิน ไม่เคยพูดถึงว่าเขาไม่ได้ช่วยเหลืออย่างถูกต้อง และก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บระดับสองกับเด็กหญิงตัวน้อย มู่เฉินเพิกเฉยต่อเขาโดยสิ้นเชิง หันหลังกลับและจากไป เมื่อเห็นสิ่งนี้ดวงตาของนักศึกษาแพทย์ปีสี่ก็สว่างขึ้น เขาก็พูดทันที คิดนี้หรือ คุณคิดหรือว่าฉันจะยอมปล่อยคุณไป เขาก้าวไปข้างหน้าเพื่อที่จะหยุดมู่เฉิน มู่เฉินไม่แม้แต่จะหันมามอง ตวัดเท้าออกไป แต่นักศึกษาแพทย์ที่ขวางทางกระเด็นไปไกลหลายสิบเมตร นักศึกษาแพทย์ผู้นั้นล้มลง ทรุดตัวลงกับพื้นหลังจากกลิ้งไปหลายสิบตลบ จมูกของเขาฟกช้ำ และใบหน้าก็บวมอย่างน่ากลัว ฉากดังกล่าวทำให้ทุกคนตกใจ ในขณะเดียวกัน ความโกรธแค้นของชายเลือดร้อนหลายคน ที่กำลังพยายามเข้ามาจะสกัดกั้นมู่เฉินก็จางหายไปในทันที ฝูงชนต่างเริ่มเปิดทางปล่อยมู่เฉินไป ไม่มีใครกล้าหยุดเขาไว้ ชายชรามองไปที่หลังของมู่เฉินด้วยใบหน้าที่โกรธแค้น และกำลังจะเรียกลูกน้องของเขา คิดว่าจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงมาจากด้านหลัง เป็นส่วนส่วนหลานสาวของเขา พูดว่า คุณปู่ ฉันหายดีแล้ว อะไรนะ ชายชราหันกลับมามองด้วยความประหลาดใจ เห็นว่าขาที่หักของส่วนส่วนหลานสาวของเขากลับมาดีเหมือนเดิม และไม่มีร่องรอยของการบาดเจ็บเลย ส่วนส่วนลุกขึ้นยืน เดินไปรอบๆชายชราสองสามเก้า ท่านปู่ อาการบาดเจ็บของฉันหายดีแล้ว เป็นพี่ชายคนเมื่อครู่ที่รักษาให้ฉัน ส่วนส่วนกระโดดโห่ร้องอย่างยินดี ในตอนนี้ชายชราเพิ่งเข้าใจว่าสิ่งที่ชายหนุ่มทำตอนนั้นคือการรักษาหลานสาวของเขา เป็นตนเองที่กระทำผิดต่อเขา ชายชรารีบวิ่งไล่ไปตามทิศทางที่มู่เฉินจากไป เขาอยากจะตามให้ทัน เพื่อที่จะขอบคุณชายหนุ่มผู้มีน้ำใจงาม เอาใจใส่ และมีทักษะทางการแพทย์สูงเป็นการส่วนตัว แต่เมื่อเขาไล่ตามไป พบว่ามู่เฉินจากไปแล้ว ไม่เหลือร่องรอยทิ้งไว้แต่อย่างใด ชายชรารีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาติดต่อลูกน้องของเขา ให้พวกเขาช่วยตามหามู่เฉินให้ได้ เพื่อที่เขาจะได้ขอโทษมู่เฉินเป็นการส่วนตัว หลังจากออกจากสวนสาธารณะ มู่เฉินก็ตรงกลับบ้านทันที ทำราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น หลังจากทักทายส้มเจียซึ่งอยู่หน้าทีวีในห้องนั่งเล่น เธอสวมชุดเต้นรำและถุงน่องสีขาว ซึ่งกำลังทำท่ากายบริหารกดขาของเธอ มู่เฉินกลับมาที่ห้องนอน เขาเก็บเสื้อผ้าราคาแพงที่พี่สาวซื้อให้ใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้า จากนั้นกลับไปที่เตียงนอน สวมหมวกสำหรับเล่นเกม นอนบนเตียงและเข้าสู่โลกของเกม เมื่อกลับสู่โลกแห่งรุ่งอรุณ มู่เฉินยืนอยู่ที่หน้าประตูเมือง หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เขาจึงเดินไปที่หอคอยทักษะ ซึ่งตั้งอยู่ที่จัตุรัสนักผจญภัย หอคอยทักษะเป็นสถานที่สำหรับเรียนรู้ทักษะตามชื่อ มีกฎที่ไม่ได้เขียนไว้ในหอคอยทักษะแห่งโลกรุ่งอรุณ ยิ่งหอคอยทักษะมีระดับสูงเท่าใด ระดับทักษะที่สามารถเรียนรู้ก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ทักษะของรุ่งอรุณถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดระดับ จากต่ำไปสูงคือ S E D C B A S นอกจากนี้ยังมีทักษะระดับ สาม เอส ที่มีแต่เหล่าทวยเทพเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนได้ หอคอยทักษะในเมืองสิงโตทมิฬมีเพียงสามชั้นเท่านั้น กล่าวคือ ในหอคอยทักษะของเมืองราชสีห์ทมิฬสามารถเรียนรู้ทักษะระดับ S E และ D ได้เพียงสามระดับเท่านั้น เมืองหลักอันดับหนึ่งที่เกมแห่งโลกรุ่งอรุณยอมรับ ก็คือเมืองหลักอันดับหนึ่งที่ผู้เล่นรู้จักเช่นกัน หอคอยทักษะในเมืองสัญญาเทพ มีจำนวนถึงเจ็ดชั้น ตั้งแต่ทักษะระดับ S ถึงระดับ S ตราบใดที่มีเงิน ก็สามารถที่จะเรียนรู้ทักษะต่างๆได้ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าช่องว่างระหว่างเมืองหลักนั้นกว้างใหญ่เพียงใด ทักษะการเรียนรู้ นอกจากหอคอยทักษะแล้ว ยังมีผู้ฝึกสอนมืออาชีพอีกด้วย ผู้ฝึกสอนจะถ่ายทอดทักษะเฉพาะ เมื่อมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดของอาชีพเท่านั้น อาชีพปัจจุบันของมู่เฉินคือ จอมเวทฝันร้าย และไม่มีครูฝึกมืออาชีพคนใด ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะสอนทักษะต่างๆให้เขา ในเมื่อไม่มีทางเลือกอื่น มู่เฉินจำเป็นต้องมาที่หอคอยทักษะเพื่อเรียนรู้ทักษะเท่านั้น ที่นี่ไม่มีการจำกัดอาชีพ ทุกอาชีพสามารถมาที่หอคอยทักษะเพื่อซื้อหินทักษะได้ แต่ราคาของหินทักษะนั้นแพงกว่าการเรียนรู้จากผู้ฝึกสอนมืออาชีพมาก มู่เฉินเดินตรงไปที่หอคอยทักษะ เขาเหลือบมองขึ้นไปที่หอคอยทักษะระดับต่ำอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นมองกลับมาด้านหลัง แล้วจึงเดินตรงเข้าไป ในหอคอยทักษะมีพื้นที่ประมาณ สามสิบ ตารางเมตร มันสร้างจากหินสีเทาอมฟ้า ตรงกลางมีเครื่องจักรเวทมนต์ตั้งอยู่แปดเครื่อง มีรูปร่างแปลกประหลาด มองดูแล้วเหมือนเครื่องขายของอัตโนมัติอยู่บ้าง มู่เฉินเดินตรงไปที่เครื่องจักรเครื่องหนึ่ง มีจอเวทมนต์ขนาดเท่ากระดาษ เอ สี่ อยู่บนตัวเครื่องจักร บนหน้าจอมีสามตัวเลือก สายความแข็งแกร่ง สายพลังเวท สายการตอบสนอง รวมมีทักษะสามประเภท มู่เฉินคลิกที่ทักษะสายเวทมนต์ในครั้งแรก ขีปนาวุธเวท F ความชัดเจน F ภูมิปัญญาลึกลับ F หนึ่ง เวทโจมตี สอง เวทเสริม ราคาของทักษะระดับ F แต่ละทักษะคือ ห้าร้อย เหรียญทอง มู่เฉินซื้อทักษะระดับ F สามทักษะนี้ทั้งหมด จากนั้นกลับไปที่หน้าแรก และคลิกที่ทักษะสายความแข็งแกร่ง ยังคงมีอีกสามทักษะ กากบาทโลหิต กระโดดสับ และฟาดฟันลมกรด เนื่องจากพรสวรรค์ของอาชีพ ทำให้มู่เฉินสามารถเรียนรู้ทักษะของทุกสายอาชีพในโลกรุ่งอรุณ การต่อสู้ระยะประชิด การโจมตีระยะไกล เวทมนต์ ศิลปะศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้น เขาจึงซื้อทักษะสายความแข็งแกร่งทั้งสามนี้ จากนั้นมีสามทักษะการตอบสนอง ธนูเผาผลาญ โจมตีน้ำค้างแข็ง และท่าเท้าเงามายา รวมแล้วซื้อทั้งหมดเก้าทักษะ ใช้ไปทั้งหมด สี่พันห้าร้อย เหรียญทอง หลังจากจ่ายเหรียญทองเข้าไปในเครื่องจักรที่อยู่ตรงหน้าเขา จากนั้นเครื่องจักรขายหินทักษะโดยอัตโนมัติก็สั่นสะท้าน หลังจากนั้นไม่นาน หินทักษะเก้าก้อนก็กลิ้งออกมาจากช่องด้านล่าง และตกลงในตะกร้าใต้เครื่อง มู่เฉินถือหินทักษะทั้งหมดไว้ในอ้อมแขนของเขา จากนั้นหยิบหินทักษะทีละก้อนเพื่อเรียนรู้ มู่เฉินน่าจะเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ เป็นนักเวทที่จะมีทักษะของทุกสายอาชีพทั้งหมด ครั้งนี้มู่เฉินต้องการจะทดลองดู ทักษะทั้งเก้านี้เมื่อหลอมรวมกันเข้า จะสร้างทักษะประเภทใดขึ้นมาได้ ขีปนาวุธเวท บวก ความชัดเจน บวก ภูมิปัญญาลึกลับ บวก กากบาทโลหิต บวก กระโดดสับ บวก ฟาดฟันลมกรด บวก ธนูเผาผลาญ บวก โจมตีน้ำค้างแข็ง บวก ท่าเท้าเงามายา หลอมรวมฝันร้าย ดัชนีแห่งความตาย ผลที่ได้ สร้างความเสียหาย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ คูณพลังเวทให้เป้าหมาย และเผาผลาญหนึ่งจุดของคุณสมบัติทั้งหมดของเป้าหมาย ระยะการร่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ คูลดาวน์ หกร้อย การใช้พลังงาน สามพัน อะไรนะ สามารถเผาคุณสมบัติทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งจุด แม้แต่ตัวมู่เฉินเองยังต้องตกตะลึง ถ้าเขาใช้ทักษะนี้โจมตีผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม หลายสิบหรือหลายร้อยครั้งติดต่อกัน นั่นไม่ใช่หมายความว่า คุณสมบัติทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามจะต้องถูกเผาผลาญไปจนหมดสิ้นหรือ แต่เขาไม่หยุดเพียงแค่นั้น เปิดใช้งานหลอมรวมของพรสวรรค์แห่งฝันร้ายอีกครั้ง และหลอมรวมดัชนีแห่งความตายกับโซ่แห่งการทำลายล้าง